สวัสดี อยู่กับผมช่องนุ๊กดั้มซิ่งและแฟนเพจ เจแนนหินสวยทรายงามนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาพาเพื่อนๆ พี่น้องมาชมรถหล่อนะครับคันนี้ ผมเห็นนานแล้วเหรอครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้มีโอกาส ถ่ายสักทีนะครับ แต่วันนี้ผมได้มีโอกาสมาถ่ายนะครับ เพราะว่าน้องชายผมเป็นคนขับนะครับ มาผมจะพามาดูคันนี้เป็น6ล้อนะครับเป็น6ล้อ ดัดแปลงเป็น10ล้อนะครับ เหมือน10ล้อทุกอย่างนะครับ เป็น Hino Dominator 500นะครับ210ครับไปผมจะพามาดูนะครับ คันนี้เป็น เพลาโบกี้10ล้อนะครับ เป็น2เพลานะครับเหมือน10ล้อทุกอย่างครับเหมือน10ล้อจริงเลยครับ ดูครับแหนบหนาตึ๊บ มาดูด้านคัสซี ดูครับซับบนซับล่าง แข็งแรงนะครับ สภาพภายนอกก็ จัดได้แจ่มนะครับใจก็ ปรารถนาอยู่เหมือนกันนะครับ เป็น ไม่อย่างเงี้ย <laughs> กระบะ กระบะตัวนี้มันยาวจากเมตรวะ เดี๋ยวเราจะไปดูครับกระบะจะยาวกี่เมตร เอ้ยไม่ใช่กระบะ กว้างกี่เมตรนะครับประมาณกี่เมตร โอ้2 เมตร 4ผมว่าเนี่ย2 เมตร 4หรือ2 เมตร 3เหมือน10ล้อเลยครับเพื่อนๆถ้าดูเพลินๆแบบ ถ้าดูเพลินๆน่าจะดูแบบ ดูไม่ออกนะครับ เหมือน10ล้อเลยครับถ้าวิ่งตามหลังครับ ปกติบางคันผมก็จะเห็นแบบ ทำแบบ ไม่ค่อยสวยครับแต่ว่าคันนี้ผมว่าสวยมากผมจะแบบเห็นแบบล้อ มันโผล่ แบบล้อหลังตัวแม่ครับล้อมันโผล่เยอะนะครับแล้วก็เป็น เพลาเดียวนะครับไม่มีสโลนะครับ แต่คันนี้มาครบชุดนะครับมีสโลด้วยนะครับดันแบบ ดันถอยแบบ แรงๆเลยครับ ไม่แพ้เครื่องครับ เวลาเข้าหน้างานไม่เหมือนรถหกล้อพ่วงนะ ถ้ารถหกล้อพ่วงเนี่ย ถ้ารถหกล้อพ่วงมันดันลูกยากนะครับมันจะแพ้แบบ พวกแผ่นคาร์ดนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวน้องเขาบอกว่า ตัวนี้เป็น สโลนะครับ สโล ตัวนี้เป็นสโล ตัวนี้เป็นดัมนะครับ ดีด เข้าเกียร์ดัมก็กดข้างในนะครับ ตีตู้เบาะนอนอะไรเรียบร้อยนะครับ อู่ธนาสินบ้านโป่ง โอ้ ผมนึกว่าอู่สอสมบัติ ผมเห็นนานแล้วครับ แต่ว่าไม่มีโอกาสมาถ่ายสักทีนะครับคันนี้ เพื่อนๆคิดเห็นกันว่าไงครับ สวยไหมครับ ถ้าใครว่าสวยหรือว่าอะไรยังไงก็พิมพ์มาบอกด้วยนะครับ แต่งได้สวยนะครับ ดูตุ๊กตามิชลิน ขนาดตุ๊กตายังเป็นเลดนะครับ <laughs> โอ้แน่นอนครับ แน่นอนแน่นอน ถ้าเป็นหกล้อพ่วงมัน ถ้าเป็นหกล้อพ่วงธรรมดา มันไม่มีสโลมันก็ จะแพ้นะครับ แพ้มากนะครับ ผมเห็นหลายคันนะครับ แพ้พวก แผ่นคลัตช์พวก เฟืองท้ายเพลาข้างครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นของ10ล้อนะครับ ดูครับเพลาโบกี้10ล้อครับ คัสซีก็ซับนอก ซับบนซับล่างครับ ดู เอาอันนี้ร่องรอยแห่งการบาดเจ็บสงสัยน่าจะยางระเบิด ครับ ครับ ผมจะไม่ค่อยเปลี่ยนปล่อยไว้นานครับ ยาง ถ้าแบบมีอาการหลนๆหน่อยนิดนึงผมก็จะ เปลี่ยนทันทีครับเพราะว่า ถ้าระเบิดเบิดปุ๊บมันก็จะเสียหายพวกไฟท้ายพวกบังโคลนเรานะครับ
เอาหญ้าครับผม พี่ยับไปผมจักหน่อยได้บ่ขั้นนี่
เข้าได้บ่ได้ ได้ครับได้ครับ
ยับไว้ขางจักหน่อยครับเพราะว่าเดี๋ยวผมสิเอาหญ้านะครับผม
ครับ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 
ครับผมครับ
เมื่อเอ็ดยังไม่อายยังเอ็ด ยังไม่อายแน่ก็ได้ยับเลยยับเลย ครับเจ้าของรถเจ้าของรถ น้องชายนะครับ โอ้จัดว่าสวยครับคันนี้ผมก็ไม่ ทราบราคานะครับว่ามันเท่าไหร่ผมก็ ถามนะครับว่าราคาเท่าไหร่นะครับ ตัวหกล้อรถใหม่เนี่ยตอนผมซื้อมันตกมัน1.7 ล้านนะครับถ้าดาวก็ตกไป2 ล้าน แต่ว่าตอนนี้ก็แพงขึ้น อีกนะครับ แต่ว่า ตัว เดี๋ยวผมจะมาพูดในเรื่องของ รถพ่วงนะครับ ตัวหกล้อพ่วง ตัวหกล้อพ่วงเนี่ย ตัวแม่ประมาณ1.7 ล้าน ดาวบวกค่าดอกเบี้ยค่าอะไรก็จะตกประมาณ2 ล้านนะครับ2 ล้านเศษๆนะครับ แล้วตัวลูกเนี่ยก็ประมาณ700,000 700,000ครับ รวมดอกเบี้ยก็คิดเอาครับ ก็น่าจะตกประมาณ เกือบเกือบล้านนะครับ หรือว่า ไม่ถึงนี้ผมก็ไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณ เกือบ3 ล้านนะครับ เกือบเกือบ3 ล้านนะครับ รวมดอกรวมอะไรนะครับ แต่ว่า ตัวนี้นะครับ ผมก็ยังไม่เข้าใจนะครับว่าราคาเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้ข้อมูลตัวนี้มานะครับ โอเคครับผมข้อมูลคร่าวๆก็เดี๋ยว มาพูดถึงเรื่องน้ำหนักนะครับ ตอนนี้น้ำหนักรวมเขาให้ 47 ตัน น้ำหนักรวมให้ 47 ตันนะครับ ส่วน เนื้อของว่าได้เยอะนะครับ ว่าได้ 30 กว่าตันครับคันนี้ ตั้งแต่เนื้อของประมาณ 33 ตันเห็นว่างั้นนะครับ น่าจะประมาณนี้ครับ ถ้าไม่ผิดนะ ที่ผมถาม น้องเขาไว้นะครับ น้ำหนักรวมได้เยอะกว่า10 ล้อนะครับ น้ำหนักรวม 10 ล้อแบบ10 ล้อเป็นตัวลูกเพลาเดียวนะครับ โอเคครับผมก็คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับรถ หล่อๆคันนี้นะครับ เห็นมานานแล้วครับ แต่ว่าไม่มีโอกาสมาถ่ายครับ โอเคครับผม ยังไงใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องนุ๊กดั้มซิ่งและแฟนเพจเจแนนหินสวยทรายงามนะครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ